กดเต็มจอเลย
นี่คือจิ้มโฟกัสได้ไง เอาตัวนั้นมาเทียบกันดิ
เป็นนั่น ที่ ไรยังอ่ะ
ได้แล้วเพิ่งไลฟ์เมื่อกี้
ไม่เห็นเป็นภาพเลยเลย
อ้าวเดี๋ยวแชร์ไปใหม่กันนะ
มันมีไอ้นี้มาด้วยบาร์มัน
ไหนอ่ะ อ้าวมันไม่คลีนให้หรอ
จ่ายตังค์ยัง
ไม่รู้ไม่ได้ต่อมั้งแต่ถ้ามันชัดกว่าเดี๋ยวต่อได้ไม่เป็นไร
มันชัดกว่าอยู่แล้วอันเนี้ย เป็นพัน
พันแปดสิบได้แค่นั้นนะ
ก็เดี๋ยวนะ ไม่ได้เลือกตรงนี้
เอาเอาตัวนั้นมาดิเอามาวางเทียบกันมา
ดิ้ง
เอาโทรศัพท์เธอมา
ไอ้ไอ้อันนี้มันชัดกว่าอยู่แล้วเพราะว่ามันไลฟ์พันแปดสิบมาเลยอะ แต่ข้อเสียของมันคือมันต้องมาคลิกตรงนี้หน้าเว็บมันนะแล้วก็ห้ามเอาเมาส์เลื่อนเข้าไป
ก็ไม่มีเมาส์อยู่แล้วอะ
ไอตัวไลฟ์อะไอคนที่จะไลฟ์อะ แม่ก็ต้องขยายให้มัน over ไว้
เออขขยายไว้ก่อน เพราะว่าจะได้ไม่เห็นพิมพ์ด้วยทั้งนั้นนะไม่ต้องแม่งไม่ต้องเอาไม่ต้องเสียเงิน
มันเอาโลโก้มันออกไม่ได้เหรอ
เสียเงินเดี๋ยวเสียเงินให้แต่ถ้ามันโอเคกว่าหรือเปล่าก่อน
เออมันทำไมเบลอร์วะนี่พันแปดสิบแล้วนะ
ของคุยเบอร์เหรอ หรือของมึงเบอร์
ไปเซตค่าในหน้า YouTube ยัง
เสร็จแล้วพันแปดสิบ
หรือเราย้อนแสง เอาเขาเอาเครื่องนู้นมาดิดูสองอัน
เออไปมุมเดียวกัน
อืม เดี๋ยวจิ้มโฟกัสก่อน
แล้ว
เน็ตค้าง
อ้าว อะไรวะ ก็ใช้ ห้าจี อยู่นะ อ๋อสายเข้า เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวจะเปลี่ยนซิมเอาซิมบริษัทใส่ มายัง
ดูออกไหมล่ะ
ไม่รู้มองไม่เห็นอยู่ตรงเนี้ย
ดูไม่ออก
ถ้าดูถ้ามองถ้าดูไม่ออกก็จะไปใช้ vMix เพราะสะดวก
มันก็ชัดอยู่
ความแหลกดีเลย์
ที่ YouTube มันแหลกอยู่แล้วเพราะมันอยู่ที่อินเทอร์เน็ตแล้วเลยอะ
แล้ว vMix อะไม่แหลกเหรอ
ทีนี้มันไม่แหลกหรอกเพราะว่าถ้ามันเน็ตมัน down มันจะลดรายละเอียดลง
อ๋อ ถ้างั้น vMix ก็ดีกว่าสิการข้อผิดพลาด เออถ้างั้น vMix ก็ดีกว่าดิการข้อผิดพลาด
ทีนี้ก็ไม่มี lag อะถ้ามัน down มันรายละเอียดมันจะลดลงเลย
มันจะไม่กระตุกใช่ไหม
ใช่
แต่ถ้าเราเราเคลื่อนไหวตลอดด้วยอะเสี่ยงกระตุกถ้างั้นอะ เป็นไง
ยูทูบก็ชัดกว่าอยู่แล้ว
เยอะไหมล่ะ
ก็ ต่างเลยแหละ
ไหนดูสิ แต่ไม่แหลก แต่มันจะเห็นคนเป็นคนไหมว่าหน้าคนเป็นคนไหม โอ้ YouTube ยังไม่มาไอพิมพ์ยังไม่มาเลยไอนี่มาแล้วว่า
มันก็เห็น อ๋อไอ้นี่มันไม่ delay ยูทูบวีวีก็
เออวีมิกดีกว่า
delay น้อยมาก เนี่ยต่างกันปะอันนี้ YouTube
อ่าทำไมฉันมองอันนี้ชัดกว่าหรือฉันยืนไม่ตรง
ยืนไม่ตรง
อันนี้ก็ชัดกว่า
นี่เบลอร์กว่าอันนี้ชัดกว่า
อ๋อ โอ้โหเพิ่งลุกเองไอ้เหี้ยช้าเกิน
ก็ YouTube อ่ะ <laughs> ต้อง delay อย่างนี้แหละ
งั้นก็เอารายละเอียด
อย่างต่ำๆก็สิบยี่สิบวิอ่ะ
เอารายละเอียดตามนั้นแหละ นะ เนี่ยถ้าเป็นคนใกล้ๆก็ดูว่าดูรู้ว่าเป็นใครอ่ะ เพราะไอ้แม็กมันเอาไว้เก็บคนอยู่แล้วอ่ะผู้ใหญ่ประธานอะไรเงี้ยเดินไปอ่ะ เนี่ยดูรู้ว่าเป็นใครอ่ะ
แต่มันก็อยู่ที่เน็ตของโทรศัพท์ด้วยนะ
ก็เดี๋ยวเราเอาซิม
ยังไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน
เอาซิมบริษัทใส่
ตอนนี้มันก็ ห้าจี แต่แม่งมันวิ่งแค่สิบเมกเองอะยังงงๆอยู่
เดี๋ยวเอาซิมบริษัทใส่ ได้ไหม
ได้
ขโมยเครื่องฟูเลยแล้วกันนะ
แต่ user นี้มันจะได้แค่ user เดียว
ก็ขโมยเครื่องฟูเลยไงเดี๋ยวฟูใส่ไปกี่ซิมมาตอนเนี้ย
สอง
ใส่สองซิมแล้วเหรอ
อืม
มีใส่เข้าบ่อยไหมแกไม่ค่อยมีอ่ะ
สายเข้าไม่ค่อยมีเท่าไหร่
เออ
เมืองนอกบอกทำได้เจ็ดสองศูนย์ทำยังไงวะ
แล้ว
ปวดฟัน
อย่าเพิ่งอมเหล้านะ
ทำไมอะ
อย่าเพิ่งรีบอม
อมไปแล้ว
<laughs> แกปวดไง
ไม่รู้ทำอะไรอ่ะ นั่งมองตาจะทำอะไรไม่ได้นั่งมองตาอยู่
เดี๋ยวหน้าที่เราไง
เออก็นั่งมองตาไงนั่งมอง
ห้ามหลับตาแค่นั้นแหละใช่ไหม
มึงหลับเมื่อไหร่เสร็จกู
มันจะเป็นที่เวอร์ชั่นของ vMix หรือเปล่าวะ
เอออันนี้ยังใช้ตัวไหน
เนี่ยป๋าก็ดูนะ
มันกดแค่ยี่สิบหกอ่ะ
ถามน้องโทรหาน้องนายเวลาน้องนายใช้ตัว
ไอ้นายมันอยู่ที่ทำงานมันเปล่าวะตอนเนี้ย
ตัวหลอก คุยได้มันว่างโทรคุยกันทุกวัน
ต้องให้มันลองตัวของมันที่ว่าได้เจ็ดสองศูนย์ป่ะ
โทรไปเลยโทรคุยกันทุกวันตอนนี้ก็คงนั่งทำปกว่ะ
ไม่มีไลน์มันวะ
ได้อะไปปั่นผ้าทิ้งไว้